ให้บอกอาจารย์แพทย์ ที่สอนอันนี้นะว่า คือ การเรียนแพทย์นี่ต้องรู้อะไรเริ่ม ต้องรู้อะไรบ้าง ดิฉันก็จะได้ จ้าง คนที่ มันเหมือนเนื้อนะคะ เนื้อก้อนใหญ่ๆ สมมติว่าเราจะกินปลาวาฬนะคะ ท่านนายกแพทองธารก็เอาขึ้นมาให้ ดิฉันก็จะจ้างคนมาช่วยสับว่าสับสับสับยังไงมันถึงจะกินได้ ดิฉันก็จะตุ๋น ให้มันเปื่อยให้กินได้นะคะ ซึ่งดิฉันไปบอกเขานี่มันก็เป็นเขาก็ไม่ทำให้นะคะ ให้ท่านอาจารย์แพทย์ เขียนเนื้อหาให้ว่าเรียนแพทย์เรียนยังไงอย่างนี้นะคะ ท่านนายกคือท่านผู้มีบารมี ท่านก็ต้องบอกเขามาดิฉันก็จะ ขอเนื้อหาตรงนี้จากท่าน เอามา สับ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  ให้มันเล็กให้ตักเข้าปากเด็กได้เด็กก็จะได้เก่งนะคะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่จะเรียนแพทย์นะคะ คือเราก็จะรู้มาแล้วว่า เด็กที่หัวดีนั่นเขาก็จะหัวดีมาตั้งแต่ อนุบาลป.1 แล้วนะคะป.4 ดิฉันต้องทำเรื่อง การ ต้องเขียนหนังสือนอกเวลานะคะ เรื่องโตขึ้น หนูจะเป็นคุณหมออย่างนี้นะคะ มันต้องมีแล้วก็ทำให้ หลักสูตรแบบนี้ทำให้พวก คนมีฐานะปานกลาง รวมไปถึงรากหญ้าเขาก็จะมีกำลังใจในการ ทำงานนะคะเพราะว่า หนังสือนี่ถ้าท่าน เคี่ยวลูกของท่านได้นี่ ต้องเป็นหมอได้นะคะแล้วก็ท่านนายกว่าจะส่ง ตำบลหรือว่าอำเภอละหนึ่งคนอะไรอย่างนี้นะคะ เรียนจะส่งให้เรียน ขอเรียนขอเอา ให้เรียน แพทย์เรียนหมอนะคะ แล้วก็ พวกที่อะไรล่ะพวกที่ ทหารนายสิบอะไร